ทางผู้นำภาคเอกชนนะคะท่านผู้ชมตอนนี้มีการใช้ผ้าขาวม้าเป็นแบบอย่างค่ะ ซึ่งก็ดีใจนะคะที่นายกรัฐมนตรีนั้นให้การสนับสนุน แล้วก็กลายเป็นกระแสสู่สายตาชาวโลก โดยเชื่อว่าถ้าหากใช้เป็นแบบอย่างนะคะ ก็จะเพิ่มจำนวนการใช้ผ้าพื้นถิ่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีท่านนี้เลยนะคะ ก็ท่านก็จะใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยบ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคล้องคอคาดเอวนะคะ เรียกได้ว่าเห็นท่านเนี่ยก็มักจะเห็นผ้าขาวม้าไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ท่านก็กล่าวถึงกระแสการใช้ผ้าขาวม้านะคะ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านสวมใส่ผ้าขาวม้าอวดสายตาชาวโลกไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเล่าให้ฟังนะคะว่าดร.รัฐวิทย์เนี่ยท่านบอกว่าท่านใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวันมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเห็นไหมคะ
ใช้จริง
ใช้จริงไหมคล้องคอคาดเอวนะคะ โดยที่ท่านใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยท่านเห็นถึงความอเนกประสงค์ของผ้าขาวม้าที่ทำได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันแดดกันหนาวนุ่งอาบน้ำหรือแม้แต่จะนำมาเป็นผ้าผูกเป็นเปลเด็กก็ทำได้นะคะทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งท่านในฐานะนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีที่มักจะลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยแล้วก็พัฒนาพื้นที่ไปพร้อมๆกับทางหน่วยราชการท่านก็จะนำผ้าขาวม้าเนี่ยติดตัวไปใช้ร่วมด้วยตลอดนะคะ เพราะนอกจากประโยชน์แล้วก็ยังมองว่าผ้าขาวม้านั้นเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวด้วยค่ะ
ผมว่าผมผมใช้มาเป็นสิบปีนะผมใช้มาเป็นสิบปี มาพันคอมั่ง <coughs> คาดพุงคาดเอวมั่งนะครับ สิ่งที่มัน สะดวกสบายก็คือ พอเหงื่อออกก็เช็ดหน้าง่ายนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนมันก็ค่อนข้างจะเป็นอัตลักษณ์อะ เป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเรา เดี๋ยวนี้คนวัยกลางคน อายุห้าสิบอัพขึ้นไปเขาก็ไปไหนเขาพยายามห้อยผ้าขาวม้าไป
แหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงวัยกลางคนนะคะ วัยรุ่นก็ใช้ได้นะคะดร.ขาผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นในขณะที่ความคิดเห็นส่วนตัวของทางดร.รัฐวิทย์นะคะ ท่านก็บอกว่าจากที่นายกรัฐมนตรีนำสินค้าไทยไปอวดสายตาชาวโลกนั้นท่านมองว่าเป็นการดีอย่างมากในฐานะผู้นำประเทศที่จะได้นำเสนอความเป็นอัตลักษณ์ดั้งเดิมของคนไทยแล้วก็จะเกิดการตอบรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเกิดการนำมาใช้มากยิ่งขึ้น โดยในยุคนี้สามารถนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การตลาดทั้งในและต่างประเทศได้ ทั้งรูปแบบสีสันลวดลาย ก็จะสร้างรายได้ตั้งแต่ต้นน้ำได้เป็นอย่างดี และได้ซอฟต์พาวเวอร์สินค้าพื้นถิ่นของไทย ดังไกลไปถึงต่างประเทศด้วยค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นเป็นอัตลักษณ์ มันเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของคนไทยอยู่แล้วในอดีต ที่ อยู่ตามชนบทนะครับหรือเมื่อก่อนก็ในในชุมชนเมืองก็มีใช้อยู่แต่ว่าเป็นอัตลักษณ์ของคนไทย พื้นเดิมที่แท้จริงผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องดีอะไรที่มันเป็น อัตลักษณ์ตัวตนของเราแล้วได้ออกไปแสดงก็เป็นเรื่องดี ผมว่าได้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้กันเยอะๆแล้วก็ เป็นเรื่องของ สิ่งที่ดีเนี่ยผมว่ามันจะช่วยผลิตและขายได้เยอะ
ค่ะโดยดรรัฐวิทย์นะคะยังบอกอีกนะคะว่าสำหรับการใช้ผ้าขาวม้าในปัจจุบัน พบว่าประชาชนคนชายแดนตอนนี้เริ่มใช้กันมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะกลุ่มองค์กรที่จะร่วมกันอนุรักษ์ โดยคาดหวังว่าการที่ตนและอีกหลายๆคนใช้ผ้าขาวม้าให้เป็นแบบอย่างนั้นจะทำให้เด็กๆเยาวชนค่ะหันมาสวมใส่แล้วก็มาใช้ผ้าขาวม้ามากยิ่งขึ้นโดยผู้ผลิตนะคะอาจจะต้องมีการพัฒนาให้เข้ากับสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมว่าต้องอนุรักษ์กันไว้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีผมว่ามันน่ารักอะยิ่งเด็กรุ่นใหม่ๆถ้ามีผ้าขาวม้าไปมีอะไรไปติดตัวไปอะไรไปผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักนะผมว่ามันต้องออกแบบลายใหม่ๆแล้วก็เป็นมุมของผ้าขาวม้าที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันอาจจะเป็นรูปแบบอื่นแล้วก็ลายอย่างอื่นแต่ว่าอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้แต่ว่าลายอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเหมือนกับ ผ้าพันคอของบริษัทไอ้ของยี่ห้อดังๆอะไรเงี้ย เขาก็เป็นผ้าพันคอธรรมดาแต่เพียงแต่ว่าเขาออกแบบลายใหม่ให้เป็นอัตลักษณ์ของเขา